หน่วยหนูทำได้ สายชั้นปฐมวัย โรงเรียนสนามบิน
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะเราจะมาพบกับคุณครูหยกค่ะ
แลนครูเอฟครับผม
ซึ่งคุณครูหยกกับคุณครูเอฟนะคะ วันนี้จะพาเด็กๆมาฟังนิทานเรื่องอะไรคะคุณครูเอฟ
นิทานเรื่องโจรสลัดเป็นนิทานเล่าไปฉีกไปแต่ก่อนที่จะไปฟังนิทานนั้นให้ลูกๆทุกคนนะครับมาเตรียมเรือกันคนละหนึ่งลำโดยทำเรือง่ายๆจากกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษเศษที่อยู่ในบ้านของเรานะครับผมอ่ามาดูวิธีการทำเรือง่ายๆกันก่อนเลยครับ
เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เราเตรียมกระดาษทำเรือกันนะคะ กระดาษ เอ สี่ นะคะ เด็กๆคะใช้มุมสองมุมนะคะ เอาเข้ามาหากันแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ใช้นิ้วค่ะ รีดกระดาษให้เรียบนะคะ สองข้างเลยค่ะ เรือด้านล่างนะคะ พับขึ้นมาค่ะ อย่าลืมรีดกระดาษแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ เมื่อลูกๆได้เรือกันแล้วเราจะไปฟังนิทานพร้อมฟังไปฉีกไปด้วยกันนะครับแต่อยากให้ลูกๆได้ทำกิจกรรมร่วมกันอีกอันหนึ่งเวลาที่คุณครูบอกว่าฝนตกลงมาหนึ่งเม็ดทุกคนทำตามยกมือขึ้นมาเลยครับผู้ปกครองที่ดูอยู่ก็ทำไปด้วยนะครับยกมือขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับฝนตกลงมาหนึ่งเม็ด สองเม็ด สามเม็ด สี่เม็ด ห้าเม็ด ฝนตกลงมาเบาๆฝนตกแรงขึ้น แรงขึ้น ฟ้าก็ร้องครึ้ม ฟ้าก็ผ่า เปี้ยง อ่าฟ้าจะผ่ามาโดนอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องนิทานแล้วให้ลูกๆฉีกไปตามที่คุณครูพาฉีกตามในเรื่องนิทานเลยดีกว่าไม่เป็นการเสียเวลาเราไปฟังนิทานกันแล้วก็ฉีกไปด้วยกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย
กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้วยังมีเรือ ลำหนึ่ง อยู่กลางทะเล นิทานเรื่องโจรสลัด กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีเรือลำหนึ่งซึ่งเป็นเรือของโจรสลัดห้าคนมาจอดอยู่ที่ท่าน้ำมันจอดเรือไว้แล้วมันก็ลงไปขนของขึ้นบนลำเรือขนใส่ขนใส่จนเต็มลำเรือ แล้วโจรก็ขับเรือแล่นออกไป ตำรวจได้รับแจ้งข่าวรีบมายังที่เกิดเหตุแต่ไม่ทันเจ้าโจรทั้งห้าเสียแล้ว ตำรวจ รีบออกตามเจ้าโจร โดยตำรวจขี่เรือเจ็ตสกีตามเลยแงนโจรก็ขับเรือไปบูนแต่พอมาถึงกลางทะเลฝนก็ตกลงมาหนึ่งเม็ด สองเม็ด สามเม็ด สี่เม็ด ห้าเม็ด ฝนตกลงมาเบาๆ แล้วฝนก็ตกแรงขึ้น แรงขึ้น ฟ้าก็ร้องครึ้ม แล้วฟ้าก็ผ่าเปรี้ยง ฟ้าผ่าทำให้หัวเรือของโจรสลัดหักลงไป โจรก็ช่วยกันตักน้ำออก และยังขับเรือไปต่อตำรวจก็ตามมาติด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 ตามมาตามมาใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วโจรก็ขับเรือหนีไปบูนตำรวจก็ขับเรือเจ็ตสกีตามเงี้ย ใกล้จะถึงฝั่งแล้วพวกเรา พวกเราจะรอดแล้ว เร็วๆทันใดนั้นฝนก็ตกลงมาเบาๆก็แรงขึ้น แรงขึ้น ฟ้าก็ร้องครึ้ม ฟ้าก็ผ่าเปรี้ยง ฟ้าผ่าทำให้หางเรือของโจรสลัดนั้นหัก โจรสลัดก็ช่วยกันตักน้ำออกเร็วไว้ช่วยกันตักน้ำออกช่วยกันตักน้ำออก แล้วก็ขับเรือต่อไปอีกบูน บูนตำรวจก็ตามมาติดติดตามมาตามมาเงี้ย พอใกล้จะถึงฝั่ง ฝนก็ตกลงมาอีกครั้งครั้งนี้ฝนตกแรงมากแรงมาก แรงมากแล้วฟ้าก็ร้องครึ้ม ฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงทำให้ใบเรือของโจรสลัดหักลงไป โจรช่วยกันตักน้ำออกไม่ไหวฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้เรือของโจรสลัดค่อยๆจมลงไป จมลงไปจมลงไปในทะเล ตำรวจได้มองเห็น สิ่งของที่โจรสลัดขโมยมานั้นลอยขึ้นมาเต็มท้องทะเลเลย คืออะไรเอ่ย
N N
N N N
N
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับนิทานนะคะจบลงไปแล้วเด็กๆได้สมบัติกันหรือยังคะสมบัติที่เด็กๆได้นะคะนั่นก็คือ
เสื้อนั่นเอง
เสื้อนั่นเองค่ะและเสื้อตัวนี้นะคะก็คือจะให้เด็กๆนะคะ ถ่ายทอดเรื่องราวเด็กๆที่อยู่ที่บ้านว่าทำอะไรบ้างนะคะ คุณครูเอฟอย่าลืมวาดเรื่องราวของนักเรียนหรือรูปภาพที่นักเรียนชอบนะคะ
ครับผม
ใส่ลงบนเสื้อแบบนี้ค่ะ
อ่าตัวอย่าง
คุณครูเอฟ แบบนี้นะคะ
อ่า
อย่างเช่นครูหยกกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ค่ะ หรือเป็นรูปที่เด็กๆชอบนะคะ ส่งมาอวดคุณครูหยกและคุณครูเอฟกันทางไลน์นะคะ แล้วเด็กๆคะในสถานการณ์แบบนี้นะคะ อย่าลืมอยู่บ้านและดูแลสุขภาพตัวเองด้วย และอย่าลืมส่งเสื้อสวยๆมาให้คุณครูหยกและคุณครูเอฟดูกันนะคะ
ใช่ครับ คุณครูก็ฝากความรักและความห่วงใยนะครับ ไปถึงลูกๆทุกคนนะครับ ผ่านเสื้อนะครับผมให้ลูกๆทุกคนทำแล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มนะครับ ได้แลกเปลี่ยนดูกันกับเพื่อนๆด้วยเสื้อเพื่อนๆเป็นยังไงเสื้อของลูกๆเป็นยังไงคุณครูก็จะคอยดูทางไลน์กลุ่มด้วยนะครับอ่าวันนี้เอาไว้พบกันเพียงเท่านี้ก่อน
ค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีคร
กาลครั้ง
สวัสัดีค่
บ
หนึ่ง
ะ
นานมาแล้ว ยังมีเรือ ลำหนึ่ง อยู่กลางทะเล